สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับตอนนี้รีวิวอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ เป็นรถ Toyota FORTUNER นะครับ คันนี้ปี 2010 นะครับ10 นี่ใช้ได้ถึง 2014 15 อะไรเนี่ยนะครับ จะใช้ด้วยกันได้ นี่ทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิม นะของเดิมภายในสีครีมตอนนี้ เนรมิตใหม่ กลายเป็นสีดำแล้วก็เย็บด้ายสีครีมนี่ครับ นี่สวมนะครับ สวมทับของเดิมนะฮะข้างหลังนี่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ข้างหลังเท้าแขนก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะปิดเปิดได้นี่นะครับ แล้วก็ข้างหน้านี่นะฮะด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างนี่ นะครับ เดี๋ยวผมไปเริ่มถ่ายตั้งแต่ข้างหน้าให้ดูนะครับ นี่ครับ สวมทับเป็นอย่างนี้งานของร้านคาร์ไบโปรดักต์ลาดพร้าว124นะครับ สวมทับลงไปเลยนี่สวมหัวหมอนได้ใช้ก็ได้ไนล่อนในการเย็บนะฮะเราใช้ด้ายเส้นโตนะครับ ไม่ใช่ด้ายเย็บผ้าอันนี้ด้ายสำหรับเย็บหนังด้ายไนล่อนโดยเฉพาะ สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้ครับนี่ผมถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ ช้าๆเลยนะครับ ไม่มีการตกแต่งรูปใดๆทั้งสิ้นนะครับ งานดิบๆออกมาเป็นอย่างนี้ นะฮะนี่ด้านหน้า แล้วก็มาส่วนของด้านหลัง นะครับ ตอนที่สอง นี่ครับ ตอนที่สองสวมไปแล้วเป็นอย่างนี้ ใช้งานเป็นยังไง ไม่ใช่สวมแล้วมาตั้งตั้งตั้งไม่ใช่นะครับ สวมปุ๊บเนี่ยเราก็เป็นสัดส่วนเบาะรุ่นนี้แยกเป็น 60-40 นะครับ คือสามารถที่จะพับได้อย่างเดิมนะครับ นี่นะฮะเราก็จะพับให้ดูนะครับ เวลาใช้งานได้ปกติหมดทุกอย่าง นะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ช่างเปิดให้ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ สามารถแยกส่วนแล้วก็ไปหลังสุดโน่นนะฮะนี่นะครับ หลังส่วนก็สามารถที่จะปิด เก็บได้เหมือนเดิม นี่ครับ พับมาอย่างนี้นะ แล้วก็แยกส่วนนะครับ พับขึ้นไปก็สามารถค่อยเก็บ นี่ นะครับ ก็ปิด นะฮะสองฝั่งนี่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะพับนะฮะได้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ คือลองไปเกี่ยวไว้นะครับนี่ให้เกี่ยวให้ดูนะครับ สองข้างนะครับ ลองเกี่ยวดูนะครับ จะได้ ชัดเจนนะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็เกี่ยวเหมือนกัน เดี๋ยวผมถ่ายไปให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ นะฮะ ก็สามารถที่จะพับลงไปได้อย่างนี้ นี่นะครับ สัดส่วนก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่แล้วก็ ถ่ายให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ นะดูแทบไม่ออกว่าเป็นงานสวมนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับปูพื้นลายเดียวกันกับตัวเบาะนะฮะสีดำได้ครีมนะครับงานของเรานี่ตัวหนา 13 มิลจะออกมาเป็นอย่างนี้ดูความเรียบร้อยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับรถรุ่นไหนเราก็สามารถที่จะทำได้เกือบทุกรุ่นนะครับอยู่ลาดพร้าว 124 ซอยย่อยซอย 9 นะครับเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับนี่ครับเราอยู่ที่นี่ลาดพร้าว 124 นะครับมาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะครับหรือว่า โทรมาคุยกันก่อนได้นะครับที่ 0917099960 0917099960 นะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ID Line ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ได้ถ่ายวิดีโอสำหรับรถคันนี้ขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ